แล้ว เรื่องของเราอะ
คุณกำลังสงสัยว่า เรื่องของเราจะจบยังไง คุณคิดว่า
ผมคิดว่า มันต้องมีเหตุผลที่เราได้มาเจอกัน
มันต้องมีเหตุผลที่เราได้มาเจอกัน
คุณรู้ได้ไงว่าผมจะพูดอะไรอะ หรือว่า
เออ บังเอิญอะ เพราะว่าจริงๆแล้วแองจี้กับนัทเนี่ยก็ค่อนข้างรู้ใจกันอะ
อ๋อ อืม
ส่วนสิ่งที่คุณสงสัยว่า เรื่องฉันกับคุณเนี่ยมันจะจบยังไง คงไม่มีใครตอบได้หรอก ก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นอะ อืม อร่อยนะ อืมที่กินประจำอ่ะ
รับอะไรดีครับ
หมอ เอ่อ นี่หมอทฤษฎีเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาล หมอนี่คุณแทน
อืม
เป็นช่างภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทษทีครับผมนึกว่าพนักงานใหม่ มาทำงานแทนท่าเก่า
คือพอดีว่า คุณแทนเขาว่างๆอ่ะแองจี้ก็เลยให้เขามาช่วยงานที่ร้าน
แองจี้รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่อะ
รู้นะ
ถ้างั้นแองจี้ต้องแยกแยะได้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่ทำอยู่อะมันไม่ถูก
การที่แองจี้คุยกับแฟนเก่าเนี่ยมันเสียหายตรงไหนหรอ คุณแทนเองเขาก็ ยังไม่มีแฟนนี่
แต่แองจี้มี แองจี้ไม่คิดถึงความรู้สึกของหมอดีบ้างเลยเหรอ
อ้าวแล้วหมอดีเขาเคยชัดเจนกับแองจี้บ้างไหมอ่ะ แองจี้ไม่เคยรู้เลยนะว่าหมอดีเขารู้สึกกับแองจี้แค่ไหนอ่ะ แองจี้ไม่เคยอ่านความรู้สึกของหมอดีได้เลยสักครั้งเดียว แต่สำหรับคุณแทนอ่ะ แองจี้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง สัมผัสของแองจี้ไม่เคยโกหก
แกว่าแองจี้กำลังสับสน สัมผัสของแองจี้อะ แยกได้ไหม ว่าเป็นความรู้สึกของคุณแทนหรือความรู้สึกของนัท ใช่ ตอนนี้หัวใจของนัทอยู่ในร่างของแทนแต่สมองความคิดความรู้สึกมันก็คือของแทน แองจี้ถามตัวเองดีๆสิว่าทุกวันนี้ที่แองจี้สนิทสนมอยู่อ่ะมันคือใครกันแน่คุณแทนหรือนัท
เราขอฟังเสียงหัวใจของคนที่เรารักหน่อยนะ
ทำอะไรครับ อ่านความคิดผมเหรอ <laughs> ลืมไปแล้วหรือไงครับ ว่าผมเป็นคนเดียวที่สัมผัสพิเศษคุณใช้ไม่ได้
ก็ฉันอยากรู้อะ ว่าคุณหึงฉันบ้างหรือเปล่า
หึง <laughs> ต้องหึงไปทำไมอ่ะ
อ้าว ก็คุณแทนเนี่ย เขาทั้ง หล่อกว่า เด็กกว่า ดูน่าสนใจ
ผมเข้าใจ ว่าช่วงนี้คุณกำลัง in love สารแห่งความสุขในสมองนี่คงไหลแบบพรั่งพรูออกมาเลย เขาจะทำอะไรก็คง ดูดีไปหมดในสายตาคุณ แต่อีกสักพัก สมองจะดึงสารเคมีเหล่านั้นกลับมา คุณจะได้รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ช่วงเวลาแห่งความสุขก็คงจะหมด ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็คงจะเรียกว่า หมดโปร แล้วถ้าเป็นแบบนั้น ผมต้องหึงไปทำไมล่ะครับ โอเคก็ตามนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ
คุณหมอครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
เรื่องคุณแองจี้
แล้วผู้ชายสองคนที่รักผู้หญิงคนเดียวกันก็มาเผชิญหน้ากัน จริงๆต้องเป็นผู้ชายสามคนที่รักผู้หญิงคนเดียวกันถึงจะถูก ไม่มีใครรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ได้แต่หวังว่าต่างฝ่ายอาจจะเห็นหัวใจของตัวเองชัดเจนขึ้น แกขอโทษแองจี้ก่อนเลยแกอาจจะพูดตรงหรือพูดแรงเกินไป แต่แก้วบอกได้เลย ว่าความรู้สึกของแองจี้ที่มีต่อคุณแทนหรือว่านัทเนี่ยมันไม่ใช่ความรัก
แต่แองจี้ว่ามันใช่นะแก้ว ความรู้สึกของแองจี้มันชัดเจนอะ
แองจี้ว่าสัมผัสพิเศษของแองจี้ยังแม่นยำอยู่ไหม แองจี้จำได้ใช่ไหม ว่าแองจี้สามารถอ่านใจคนได้ทุกคน ยกเว้นคนที่แองจี้รัก
แล้วความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณน่ะมันก็น้อยลงจนผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วอ่ะ
ไม่จริงอะค่ะ ฉันรู้ว่าคุณยังรู้สึกกับฉันอยู่